ชาชนก็ยกมือไหว้ไม่ยืนอ่านสคริปต์อยู่นั่นน่ะ แล้วพูดอะไรนะเข้าใจยากนะเป็นคนไทยแต่พูดอะไรเข้าใจยากดูนะขนาดพี่หวดเป็นคนเขมรยังพูดไทยเข้าใจนี่พูดอะไรงงมาแล้ว เราจะอะไรก้าวต่อไปแข็งแรงอะไรก็ไม่รู้อะไรก็จำไม่ได้แล้ว ประเทศไม่ใช่ของเล่น นะครับ ลืม iPad แม่งไปไม่ถูกเลย นะครับนะครับนี่นะฮะ นะครับจุกรูครับ <coughs> พ่อเหลี่ยมไปไหนไม่เห็นเงาเลยพ่อเหลี่ยมไปไหนแล้วไม่ช่วยลูกเลยนะ นะครับ39 นาทีรายงานข่าวบอกพรรคร่วมรัฐบาลอยู่ครบ ไม่มีอะไรหรอกมันไม่ไปหรอกไอ้พรรคร่วมรัฐบาลไม่ต้องไปบอกหรอกแสดงจุดยืนของพรรคร่วมก็คืออยู่ที่ส้นเท้าหรือถ้าพูดภาษาแบบหยาบๆก็คือจุดยืนของพรรคร่วมรัฐบาลชุดนี้ก็คืออยู่ที่ส้นตีนแค่นั้นแหละ นะเราไม่ต้องไปฟังหรอกเดี๋ยวมันจะแถลงจุดยืนให้พรรคร่วมรัฐบาลพวกนี้นะไม่มีอะไรหรอกจุดยืนมันอยู่ที่ส้นเท้าของมัน นะหรือส้น สลตีนเนี่ยแค่นั้นแหละจุดยืนมันไม่มีหาเราไม่มีเรามาพูดถึงประเทศชาติหรอกมันไม่มีการถอนตัวหรอกครับ ไม่ต้องไปฟังมันหรอก เปลืองไฟเปลืองเน็ต บอกสำนักข่าวสายการเมืองอาชญากรรมไม่ต้องไปไลฟ์ กรรมไม่ต้องไปไลฟ์สดมาหรอกเชื่อผมเนี่ยไอ้ทุกพรรคเนี่ยแม่งเหมือนเดิม จุดยืนอยู่ที่ส้นเท้า พี่น้องคิดเหมือนพี่เดไหมล่ะ ไม่มีหรอกมันก็ต้องเอาประโยชน์ของพรรคมันนะพวกมันมันได้เป็นรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีก็มีงบประมาณนะครับนะมีอำนาจมีนั่นมีนี่มันก็มองแต่เรื่องประโยชน์ของพวกมันไม่มีอะไรหรอกพวกนี้นะปีการเลือกตั้งคราวหน้าก็อย่าไปสนใจมัน <coughs> นะมันก็ปรับครม.ใหญ่นะครับ นะครับมีเก้าอี้เหลือรัฐมนตรีอีก8ตำแหน่ง นะครับก็ไม่มีอะไรก็มท.1ก็ต้องเป็นของประเสริฐ เลขาธิการพรรคเพื่อไทยก็อยากมานานแล้ว อยากเป็นมานานแล้ว นะเข้ามาแล้วเดี๋ยวดูเดี๋ยวจะปราบยาเสพติดปราบนู่นเงินกู้นอกระบบแรงงานต่างด้าวอะไรต่างๆนะเนี่ยทุกวันเนี้ย นะครับ นะฝ่ายปกครองเนี่ยดูยาเสพติดมึงแก้ให้ได้เต็มไม่หมดไปทางไหนแม่งก็มีแต่ยา พอแม่งขึ้นมาประกาศสงครามยาเสพติดคือแม่งประกาศเสร็จทำคอนเทนต์เลิกหลังจากนั้นกูไม่เห็นมีหาเลยยาเสพติดเต็มบ้านเต็มเมืองเลยครับวันๆแม่งมีแต่ข่าวพวกหลอนยาฆ่ากันตายฆ่าพ่อฆ่าแม่เผาบ้าน จริงไหมครับพี่น้องครับ นะฮะ นะไม่มีอะไรประเทศชาติไม่มีอะไรเลยแค่เปลี่ยนคนอนุทินไปเอาประเสริฐไปเอาประเสริฐมาไม่มีอะไรหรอกครับอย่างมากก็เดี๋ยวใกล้ๆเดือนกันยานี่กรกฎาสิงหากันยาอีก2 เดือนแม่ก็เปลี่ยนผู้ว่าเปลี่ยนนายอำเภอ มาก็เลือกเฉพาะไอ้คนนี้ไปไงหน้าคล้ายๆเพื่อไทยก็มาเป็น ไอ้นี่พวกเรานะโรงพักของเราผู้กำกับก็ต้องเป็นของเรานะผู้ว่าก็ต้องเป็นของเรานายอำเภอของเรา คือสมัยนี้ก็บอกอ๋อเนี่ยละผู้ว่าอ๋อของพวกเรา นายอำเภอพวกเราพนักงานหาเสียงอะไรก็ง่ายเพราะฉะนั้นการที่พรรคเพื่อไทยเอากระทรวงมหาดไทยมาเขาก็อยากจะได้คนของเขา นะครับในการดูแลการเลือกตั้งอะไรมันก็ง่ายทุกอย่าง นะหัวคะแนนมันง่ายหมดอ่ะอบจอบตเทศบาลของเขาหมดไม่มีอะไรถามว่าประชาชนได้ประโยชน์อะไรไม่มี แบบที่พรรคส้มเขาบอกเนี่ยเปลี่ยนอนุทินออกไปประเสริฐมา ถามว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเหมือนเดิมยาบ้าเหมือนเดิม ราคาไม่รู้ยาบ้าราคาจะดีขึ้นหรือเปล่าเราไม่รู้นะครับเหมือนเดิม หนี้นอกระบบเหมือนเดิม ปัญหาหนี้ครัวเรือนเหมือนกันเหมือนเดิมฮะ นะต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองเหมือนเดิมบุหรี่ไฟฟ้าเหมือนเดิมการทำของผิดกฎหมายมิจฉาชีพเหมือนเดิมทุกอย่างเชื่อที่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงประเทศเราไม่มีความเจริญเพราะว่าอะไรเพราะมันไม่มีการคิดจะเปลี่ยนแปลงอะไรที่เป็นโครงสร้าง วัฒนธรรมแม่งก็เหมือนเดิมใครจะโยกจะย้ายก็ต้องใช้เงินใช้ทองผมเชื่องั้นนะข่าวลือแต่ไม่รู้แม่งเอาไปจ่ายใครไม่รู้หลักฐานไม่มี พี่เดย์อยากให้ใครเป็นนายกไม่รู้จะเอาใครวะตอนนี้แม่งนะไม่ไหวแต่ละคน สบายสบายนะครับ นะครับนี่อะไรครับเนี่ย นะ เพจเพื่อไทยนครพนมโดดป้องนายกอิงบอกว่าเป็นคนที่ทำดีที่สุดแล้วเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนใช้วาจาสุภาพ นะไม่ใช่นายกที่มาจากรัฐประหารอ่อนน้อมถ่อมตนเห็นใจหลานหน่อยเถอะลุง เห็นใจหลานเขมรหน่อยเถอะคุณลุงเขมร นะเห็นใจหลานหน่อยนะนี่คือการเจรจาแบบสันติวิธีนะอยู่ใกล้ๆไม่รู้ก้มกราบเท้ากราบอะไรหรือเปล่าเราอย่าลืมนะเราเป็นผู้นำประเทศศักดิ์ศรีเนี่ยมันเท่าเทียมกันโฆษกกัมพูชาบอกว่า ไม่มียุคไหนที่ผู้นำไทยหวาดกลัว ผู้นำเขมรเท่ากับในยุคฮุนเซน นะเขาบอกเลยนะโอ้โหผู้นำไทยนี่หวาดกลัวเลยครับ หวาดกลัว นะ สมเด็จฮุนเซนจุกรู นะครับอาจารย์พูดได้ดี FC จากไต้หวันนะครับคุณกิติพงศ์นะครับ นะครับเนี่ยนะครับโอ้โหนี่พวก นะพวกสพพวกอะไรออกมาเต็มเลยนะเนี่ยบาน นะ นะครับไม่มีอะไรแล้วครับเหมือนเดิมก็ทำเหมือนเดิม นะครับนะครับ นี่อะไรเขาบอกอะไรเนี่ย มีข่าวลืออีกแล้วครับกัมพูชาส่งสัญญาณแรงเตรียมเปิดเผยข้อมูลนักการเมืองไทยสีเทา ที่ใช้กัมพูชาเป็นจุดหมายเชื่อมโยงฟอกเงินเอาแล้วชิบหายแล้วดิ เอาแล้วลุงฮุนเซน uncle ฮุนเซนเอาแล้วชิบหายบอกว่าเดี๋ยวจะเปิดเผยรายชื่อ นะนักการเมืองไทยระดับสูง นะครับเอาเงินที่มาจากธุรกิจสีเทาฟอกเงินโกงประเทศชาติ ไปเก็บไว้ที่ กัมพูชาเดี๋ยวเขาจะแฉแล้ว ชิบหายแล้วที่ นะหลานอิงว่าไงล่ะ ลองไปถามครอบครัวที่มีใครเอาเงินผิดกฎหมายไปไว้ที่กับฮุนเซนหรือเปล่านี่เดี๋ยวนะลุงฮุนนี่แกบอกเปิดเผยข้อมูลนักการเมืองสีเทา ที่เอาเงินไปฟอกไว้ที่นั่นเอาตายแล้วสินะครับนะอย่าโทรไปบอก นะครับนะเราไม่รู้ว่านักการเมืองคนไหนอะ แต่ได้ข่าวว่าพวกเสื้อดงเสื้อแดงนี่ไปที่นั่นบ่อยเข้ามากดไลค์กดแชร์นะฮะ บันเทิงเลยครับ นะโอ้โห ลุงไม่เห็นใจหลานเลยเตรียมเปิดเผยข้อมูลนักการเมืองไทยที่ไปฟอกเงินที่นั่นชิบหายแล้วสิ พวกสแกมเมอร์ คอลเซ็นเตอร์อะไรต่างๆแล้วแบบ ลุงฮุนจะเล่นแล้ว กระทรวงวัฒนธรรมกัมพูชาที่ผู้ผลิตพัฒนาคุณภาพหนังละครคือไม่ดูของไทยแล้วจะเป็นไงทำละครเองแล้ว นะครับ ผมว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะเคยดูละครไทยวันดีเปลี่ยนไปดูละครกัมพูชาไม่ใช่ง่ายหรอกเหมือนผมอะผมติดหนังฝรั่งวันดีบอกให้ไปดูหนังจีนชาติหน้าตอนบ่ายๆยากผมเคยกินไวน์ของยุโรป วันดีคืนดีบอกลองไปกินไวน์เขมรดูชาติหน้าเกิดใหม่ผมยังไม่กินเลย นะเคยกินเบียร์เขมรจะเปลี่ยนไปกินเบียร์เยอรมันอะไรต่างผมว่ารสนิยมพวกนี้นะผมว่าแม่งเพ้อเจ้อ นะครับผมว่าผู้นำเขมรแม่งเพ้อเจ้อไม่มีหรอกใครมันจะเปลี่ยนรสนิยมการกินการเที่ยวการอะไรอย่างเหมือนผมเนี่ยผมชอบไปยุโรปเนี่ย บอกให้ไปเที่ยวเมืองจีนแม่งคนละรสนิยมเลย นะครับไม่มีหรอกเคยกินนะครับไม่มีหรอกเคยกินเบียร์ไทยไงบอกไม่ต้องแดกหรอกเบียร์ไทยไม่ต้องแดกไปแดกเบียร์เขมรไม่มีใครแดกหรอก อย่างผมเนี่ยผมไปผมเป็นคนชอบดื่มผมเนี่ยนะชอบดื่มเบียร์ผมยี่ห้อนี้ก็ยี่ห้อนี้เขาบอกเอายี่ห้อนี้ได้ไหมอ๋อผมไม่รับประทานครับ มันไม่ได้เปลี่ยนอะไรกันได้ นะครับนะเข้าใจนะกินไวน์ก็ยี่ห้อนี้มันจะเปลี่ยนอะไรเนี่ยนะเคยดูหนังไทยอยู่เขมร อ่ะไม่เป็นไรหรอกเนี่ยกระทรวงวัฒนธรรมเขมรบอกเดี๋ยวเราสร้างละครเขมรแม่งไม่มีใครดูหรอก พอเห็นหน้าแล้วแม่งนึกถึงฮุนเซนคนเขมรแม่งถึงต้องหนีออกนอกประเทศมาทำมาหากินในไทยเพราะอะไรเพราะแม่งเหม็นหน้าไอ้พวกผู้นำ เนอะนะปั่นไฟเสียงดังเพราะไม่มีไฟ ไม่มีหรอกมันแม่งเพ้อเจ้อคือทุกวันเนี่ยคนไทยนี่แม่งจะต้อง ทำคลิปทำอะไรเป็นภาษาเขมรแล้วให้คนเขมรดูคนเขมรแม่งจะได้ตาสว่างว่าโอ้ผู้นำแม่งต้ม นะหลอกนะหลอกใช้คนเขมร ยากจนกันทั้งประเทศแม่งมีผู้นำบางคนไม่กี่คนนี่ร่ำรวยมีเงินเป็นพันพันล้านบ้านหลังใหญ่ นะบ้านแม่งไปไหนมาไหนต้องขับรถนะเพราะใหญ่มากสระว่ายน้ำนอกในอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวทุจริตคดโกงเนี่ยผู้นำบางคนนะผมไม่ได้บอกว่าใครนะ ทุนไทยไปสร้างโรงงานเบียร์ที่เขมรก็มีครับอ๋อนะครับ เนี่ยมันเป็นไม่ได้หรอกเพ้อเจ้อหลอกลวง นะสวลงชื่อถอดถอนนายกอิงแล้วออกจากตำแหน่งโอ้ดีนะ ดีดีดีถอดถอนไปเลย นะเอาไว้แล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ยมันไม่ไหวแล้วมันก็เอาเด็กฝึกงานมานะตัดสินใจอะไรก็ไม่ได้ไม่ทันกิน นะ นะถอนไปเลย นะครับจบไปที นะภูมิธรรมยืนยันกองทัพรัฐบาลทำงานร่วมกันอย่างดีร่วมกันได้ยังไงนะเผลอปุ๊บแอบนินทาเลย นะครับนะต่อหน้าเนี่ยทำแบบปากดีเลยสนับสนุนกองทัพลับหลังแบบโอ้ยอย่าไปเชื่อไอ้พวกแม่ทัพภาคสอง ไอ้พวกนี้มันฝ่ายตรงข้ามกับเราลุงเชื่อหลานเถอะ นะเชื่อหลานเขมรนะลุงเขมร นะแม่ทัพภาคสองนี่มันคนฝ่ายตรงข้ามกับเรา มันทำเป็นเท่ไปอย่างนั้นเนี่ยคำพูดคำจามันไม่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติหรอกแน่ วันนี้พอเขาจับได้นี่แอบนินทา ลูกน้องนะเป็นผู้นำประเทศแอบนินทาลูกน้อง นะครับเขาจับได้นี่หมาเลยนะมองหน้าแม่ทัพลำบาก แม่ทัพบอกโอ้โหต่อหน้าเนี่ยโอ้ยสนับสนุนเต็มที่ลับหลังแม่งนินทานะแม่ทัพภาคสองเนี่ยทำเป็นเท่ พูดจาอะไรไม่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติแล้วมันเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเราลุง นะ จากใจของหลานเขมรถึงลุงเขมร นะใครเขาเนี่ยมันเหมือนว่าบางคนเขาเรียกอะไรผมไม่อ่านนะเขาเรียกหน้าไหว้หลังหลอก นะครับปากปลาใสน้ำใจเชือดคอก็มีบางคนเขาเราจะเรียกว่าอะไรเดียต่อหน้าอย่างลับหลังอย่าง นะจุกรู นะครับเนี่ยไม่รู้จะพูดยังไงนะนิวเนี่ยแล้วก็เป็นนินทาลูกน้องให้ศัตรูฟังลุง เนี่ยไอ้แม่ทัพเนี่ยมันเป็นคนอย่างเงี้ยอึกอักชอบแอ๊กอัก แผ่นดินของกูกูอยู่มานาน ใครจะเอาก็ต้องดวลกันไป ลุงเขมรไม่ค่อยชอบเลยมันพูดแบบเนี้ยมันดูท้าทายลุงจังเลย มันเป็นงั้นน่ะมันเอาเท่นะดูดิ ดูดิเนี่ยต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างคนเรา นะ ไม่มีอะไรแล้วครับไอ้พวกพรรคร่วมรัฐบาลนี่อย่าไปให้ราคามันเลยพวกนี้ไม่มีอะไร มันสนใจแต่เรื่องตำแหน่งรัฐมนตรีของมันไม่มีใครถอนตัวแล้วไอ้พวกเนี้ย นะไม่ต้องไปฟังละ นะสวเกิน1 ใน 3นะลงชื่อถอดถอน นายกหลานเขมรแล้วนะครับ นะครับมีอะไรบ้างครับ นะบอสณวัฒน์บอกไม่ยุบสภาวันนี้จะพานางงามไปในสังกัดไปประท้วงเอาว่ากันไปบอสนะครับเราก็มีนางงามก็เอาไว้ทำอีเวนต์ลงถนนนะคราวที่แล้วก็ไปทำอีเวนต์แตงโมทีละกระโดดน้ำอะไรต่างๆหายไปแล้ว นะครับเราบอกว่าเดี๋ยวจะจับคนนั้นจับคนนี้ก็หายไปแล้ว <coughs> สองคน <coughs> ไปกับลูกพี่สนธิ ลูกพี่สนธิกับลูกพี่กับลูกน้องปานเทพตอนนี้ก็มีอะไรมีมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินแล้วเดี๋ยวก็มีการประท้วงก็ นะมันก็เป็นช่องทางในการรับบริจาคได้นะเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการประท้วงก็ว่ากันไปลงทุนกันไปนะไม่รู้เรื่องละ มีอะไรบ้างครับ นะครับไม่มีอะไรครับ นายกขอพิสูจน์ตัวเองพรุ่งนี้จะบินไปอุบลนะครับแต่งตัวดีๆนะอย่าไปใส่ไอ้ส้นสูงเหมือน นะไอ้แม่ค้าออนไลน์เขมรนะไปดูพื้นที่อะไรแต่งตัวให้มันทะแมะทะแมงหน่อย นะไปถึงก็ยกมือไหว้แม่ทัพเลยขอโทษ ที่ผ่านมานะหลานเขมรขอโทษท่านแม่ทัพ นะปากเสียชอบนินทาคนอื่นลับหลัง นะการนินทาคนอื่นนี่จริงๆก็ฟ้องหมิ่นประมาทได้นะเนี่ย ไปแอบนินทาแม่ทัพนะแจ้งความหมิ่นประมาทนะเป็นนายกอะไรชอบนินทาชาวบ้าน นิสัยไม่ดีเลยนายกคนนี้นายกหลานเขมรเนี่ย ไปนินทาก็ไปต้องขอโทษขอโพยนะต่อไปเนี่ยผมว่านิสัยเนี่ยชอบนินทาชาวบ้าน นายกคนนี้ จุกรูเผลอไม่ได้แจ้งความหมิ่นประมาทนะเนี่ยขนาด การเมียเสกใครไปนินทาแกฟ้องหมดส่งทนายกุ้งฟ้องหมด เนี่ยการเมียเสกก็ฟ้องไปตั้งหลายคดีให้ทนายกุ้งฟ้อง นะ ไม่ต้องไปเคลียร์ใจเราขอโทษเขาเราไปนินทาเขาไปบอกเขาเนี่ย เท่ ชอบพูดเท่ๆเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเราอะไรต่างๆนะ นะครับนะครับ เนี่ยชอบนินทาเผาลูกน้องลับหลัง ชอบท่านทนายพูดติดตามนะครับเนี่ย แสดงให้เห็นว่าอิงเนี่ยเป็นคนชอบนินทา ลับหลังไม่ได้เนี่ยปากไม่ค่อยดีเนี่ยเป็นคนปากแจ๋วลับหลังนินทาลูกน้อง นะหน้าอย่างหลังอย่างหรือเปล่าเนี่ยคนก็สงสัยนะชอบนินทาซุบซิบนินทา นะ เนี่ยทวีบอกไงร่วมรัฐบาลต่อนะครับเนี่ยรายงานมาแล้วก็บอกแล้วพรรคพวกเนี้ยพรรคทวีสอดส่องวันนอธรรมนัสนะพรรคอะไรต่ออะไรพวกเนี้ยไม่เหมือนเดิมรวมไทยสร้างชาติผมว่าก็เหมือนเดิมผมว่านะเหมือนเดิมไม่มีเอาถอน นะครับ นะครับไม่มี ผมว่าไม่มีหรอกพวกนี้มันก็มีอำนาจดีกว่าอยู่ฝ่ายค้านอดอยากปากแห้ง นะโอ้โหอดอยากปากแห้งฝ่ายค้าน บางพรรคเป็นสสฝ่ายค้านก็ต้องไปยกมือให้ฝ่ายรัฐบาล เผื่อเขาจะแจกกล้วยแจกอะไรกันบ้างอดอยากอะ ไปดูพรรคหญิงหน่อยเนี่ยพรรคอะไรอะ ไทยสร้างไทยอะไรเนี่ยสร้างมาไม่เหลือเลย นะกลายเป็นจากไทยสร้างไทยเป็นเพื่อไทยไปหมดแล้วไปอยู่ฝ่ายค้านแต่ไปยกมือฝ่ายรัฐบาลเพราะอะไร เผื่อจะมีกล้วยมีอะไรบ้างเขานั่น อดอยากปากแห้ง นะครับ ว่างตั้ง8กระทรวงเห็นนะ เลียลิ้นกันแผลบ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  นะครับ อาจารย์ว่าพวกพรรคร่วมรัฐบาลจะลาออกไม่มีหรอกไม่ต้องไปฟังมันไม่ต้องไปถ่ายทำมันหรอกนักข่าวกลับเหอะ นะครับฮุนเซนครับ ไม่หยุดเตรียมแฉนักการเมืองไทยที่ไปทำธุรกิจสีเทาสีทับสีดำในเขมร นะแฉเลยครับลุงเขมร นะครับนะไม่รู้ว่ามีญาติของหลานไหมเปล่านะหลานอิงนะ จารย์เดไม่สนใจลงการเมืองไม่ไหวแล้วมันต้องกระล่อน นะเช้าพูดอย่างกลางวันอย่างเย็นอย่างถ้าแบบนี้แล้วแม่งลุ่งถ้าเล่นการเมืองก็ต้องเป็นคนกระล่อนปิ้นป้อนเป็นสันดาน เราต้องเป็นคนอย่างนั้น นะครับเนี่ยเสียเวลาไปสัมภาษณ์ไม่ต้องไปละเปลืองฟงเปลืองไฟไม่ต้องไปไลฟ์สดละผมเห็นสงสารน้องๆนักข่าวนะสายอาชญากรรมก็มีการเมืองจะไปสัมภาษณ์มันทำไมไอ้พวกนี้ไม่มีทางหรอกจุดยืนทางการเมืองก็อยู่ที่ส้นเท้า นะอยู่ที่ส้นเท้าไม่มีอุดมการณ์เลยอยู่ที่ส้นเท้าจริงไหมครับพี่น้องครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้จารย์เดย์ด้วย ยุคสมัยนี้การเมืองน้ำเน่าไม่มีอะไรแล้วครับเข้ามาก็หาประโยชน์ครับ เมื่อเช้าดูอาจารย์ตอนนี้